สวัสดีครับ ปู่ศาลพาเฮ จะมาเสนอเพลงชื่อว่าเท่านี้ก็ตรมเพลงดังในอดีต เท่านี้ก็ตรมหนักหนา แล้วยังจะมา ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อกตรมคมจิต คิดว่าสักวัน คิดว่าไม่นานฉันคงจะสิ้น เท่านี้ก็ตรมไม่หาย ไหนจะตายแล้วยังไม่วายทวิน ต้องสมศพหน้า น้ำตาร่วงริน ไหลโลมลงดินเหมือนอินจากใจ อย่าเย้ยเยาะฉัน แล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ โทษใครเล่าเธอ เท่านี้ก็ตรมเจ็บช้ำ ระกำเท่าไร ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธ คิดลงโทษเธอ แล้วใครเราเออรักเธอเท่าฉัน อย่าเย้ยเยาะฉัน แล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ โทษใคร เล่าเธอ เท่านี้ก็ตรม เจ็บช้ำและกำเท่าไร ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธ คิดลงโทษเธอ แล้วใครเราเออรักเธอเท่าฉัน จบ <laughs>